สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ ได้มาที่นี่กี่งวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครั้งนี้เป็นงวดที่สาม
งวดที่สาม
ครับงวดที่สามก็มาครั้งแรกก็เมื่อปี35 ครับ2535ครั้งแรก
อืม
ก็มาตรงนี้แหละแต่ก่อนยังไม่มีศาลใหญ่ก็เป็นศาลเล็กๆครับแล้วก็เป็นทุ่งนาครับยังไม่มีอะไรแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
สมัยนู้นก็ปี35
อืม
แต่ก่อนอยู่วัด ยังชุมน้อย
ค่ะ
ก่อนอยู่ยังชุมน้อยสร้างวัดอยู่นางวัดนางหลง
ค่ะ
กับตำบลนนคูนอำเภอยังชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
อืมงวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ได้มาที่นี่อีกใช่ไหมคะ
งวดที่แล้วก็มาที่นี่ครับมาขอโชคขอลาภก็มาจับปิงปองก็ได้507ครับ
507
ครับ507ก็จับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกก็ได้แต่ตัวเดิม
ค่ะ จับ ได้ตัวเดิม
ครับคนแล้วคนนี้จับมาก็เอ๊ะทำไมเห็นแต่05เอ้ย07ก็เลยวางไว้คืน
จับอีก
จับอีกอ้าวขึ้นอีกเหมือนเดิม
อ่า
จับอีกครั้งที่สามเลยตัดสินใจเอาก็เอา
อ๋อ
<laughs> ก็ได้07ก็ได้
07ตรงๆเลยเนาะ
ครับ507ครับ
ค่ะวันนี้มาแก้บนหน่อยอาจารย์
มาแก้บนด้วยไม่ก็ไม่ได้บนไว้หรอกครับแต่ว่า
อืมมาไหว้แม่
เอามาถวายเอามาถวายเพราะเคยมาเอาขันห้ามา
จ้ะ ค่ะ
ให้แล้วก็จะมาขอโชคขอลาภต่อ
ค่ะ
เผื่อจะได้ต่ออีกครับนั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูเนาะว่าอาจารย์จะจับปิงปองได้ตัวไหนนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาอีกมาหา อันนี้ศรีอีสานก็เป็นครั้งที่สาม เมื่อปี35มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองก็ปี66ก็มาอีกปีนี้ก็เป็นปี66ก็มาขอโชคขอลาภแผ่บารมีเผื่อ คนทั้งหลายจะได้มากราบไหว้บูชา ขอให้แม่นๆนะงวดที่สามนี้ให้ ตรงๆสามตัวเลย ให้ได้สามตัวตรงๆเลย ก็ขอให้ จับอันไหนก็ขอให้เลขนั้นออกวันนี้ก็ได้มานำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ขันห้ามาถวายเหมือนเดิมมาขอเหมือนเดิมก็ขอให้ วันนี้ก็ขอให้จับได้รางวัลที่หนึ่งสามตัวดอกลำดวนอย่างดีเลย
อ๋อขันห้าดอกลำดวน
ครับ
ผมเป็นดอกลำดวนมาจากโอ้ ดอกลำดวน
ครับดอกลำดวนอย่างดีครับ ถวาย
แต่
แล้วก็ ดอกลำดวน ขันห้าดอกลำดวนก็จะขอเสี่ยงโชคก็ขอให้บุญญาบารมี ให้ล้วงเลขที่ถูกเลขที่ไม่ถูกก็อย่าให้เจอขอให้เจอแต่เลขอันไหนถูกก็ขอให้ขึ้นมาสาธุ
สองป่ะอาจารย์
ครับสองครับเลขสองครับเลขสองครับเลขสอง สอง ครับ
22 จานตัวเดิม
อ่า มีสองอีกแล้ว
เบิ้ลเบิ้ลมาอีกแล้ว
โอ้โห
สอง
เลขสองมาแล้ว
ครับ อ่า อ่า
หนึ่ง
221
ครับเนี่ยนะโอ้เลขสวยเนี่ย
สองสอง
221
เลข
หนึ่ง
นะครับ
สวยครับ
221
221
เลขสวยครับ
227ก็ได้นะจานเนาะ
ครับได้
221
อ่าสวยสวยครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้221นะจำง่ายนะจะต้องเขียน
ครับ
สองอาจจะเป็นห้าก็ได้
ทีนี้จับสองตัวสองตัวนะครับ
ใช่ สองตัว หกว่ะ
เป็นหก
6 6นะครับท่านผู้ชม6 เหมือนกัน
ครับเป็นหก นะครับเป็นหก ตัวเต็งซะด้วยอีกแล้วอ่ะ
อ๋อตัวเต็งจาน
ตัวเต็ง
ตัวเต็ง
บอกว่าตัวเต็ง
อีกแล้ว ตัวเต็งอีกแล้ว
6
อ่านะ นั่นตัวเต็งอีกแล้ว
หกสี่
<laughs> ครับ
4
ตัวเต็งของอาจารย์
ครับ
6
หกสี่
เต็มเต็มครับ
4นะ
นะคะ
เนี่ยนะ
6
64
ครับ
4
ล่าง 64
กับเก้าตัวเดียว
มาตามสูตรเลย
หกกับเก้าตัว
มาตาม
ค่ะ
เดียวกัน
สูตรเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับตามสูตรครับเลขล่างในงวดนี้
อ๋อตามสูตร
หกสี่
ค่ะ
ครับ
เลข
2
สวยครับ
สองตัว
2 2 2 1กับ
ก็อย่าลืมซื้อบนด้วยนะครับนั่นนะเลขต้องมีบนมีล่าง
6 4
ค่ะ
ก็สลับสับเปลี่ยนกันซื้อไปครับนั่นนะที่แรกก็2 2 1ก็เอามารวมกันอาจจะเนี่ยนะได้นะครับเนี่ยนะ
จ้ะ
ครับได้ครับสวยเลขสวยครับงวดนี้สวยจริงๆเลย
ครับแล้วงวด
ตามเป้าครับตามเป้าเลย
ตามเป้า
ครับตามเป้าที่ชอบ ที่เข้าในนิมิตในเลขคำนวณเลย เลข1 2 4 6อยู่ในเลขคำนวณเลยครับ ครับงวดนี้น่าจะมาอีกน่าจะมาอีกครับก็ขอให้ถูกนะงวดนี้ครับขอให้ถูกนะ
ค่ะ
ครับอาจารย์มา
งวดนี้ ครั้งที่สามครับนี่มาครั้งที่
ครั้งนี้ครั้งที่3
ครับครั้งที่สามครั้งแรกก็เมื่อปี35ครับครั้งแรกที่อันนี้แกเสียใหม่ๆครับได้สักอาทิตย์กว่าๆ ครับได้เสียอาทิตย์กว่าๆก็มาครั้งที่สองก็ งวดที่แล้วก็ได้มาจับก็ได้70 507ครับ507ก็จับอย่างนี้จับยังไงยังไงล้วงมาก็ได้แต่ตัวเก่าก็เลยวางไว้จับอีกก็ได้ตัวเก่าก็เลยวางไว้ทีนี้ตัดสินใจได้ตัวไหนก็ขอครั้งที่สามเลยจับมาก็ตัวเก่าอีกก็ได้ครับก็ได้507ครับได้507ก็07ครับได้07ก็
ตัวเดิมอีก
กระตุกกันหลายคนครับทั่วครับทั่ว
เห็นว่าถูกทั่วเลย
ครับทั่วกันครับทั่วกันก็แบ่งปันกันก็งวดนี้ก็น่าจะ ก็ขอให้ถูกอีกครับงวดนี้ขอให้มาอีก ครับงวดนี้ถ้ามา
ตอนนั้นอาจารย์เป็นพระไหมตอนมา
ปี335ผมเป็นพระอยู่วัดหนองนางหลง
โอ
วัด้ไม่ใช่วัดหนังวัดบ้านหนองอีหลงแต่ชื่อวัดนั่นคือชื่อผมคือวัดจิตวราราม
อืม
ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อว่าหมู่บ้าน นางหลง แต่ก่อนมันชื่ออีหลง เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นนางหลงครับ
<chuckles>
แต่ชื่อวัดเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อืม
ช่วงที่ผมอยู่นะผมตั้งชื่อผมเองจิตวราราม
เป็นชื่ออาจารย์เลย
อืม
ครับ ชื่อจริงเลย
สมจิต
ครับนั่นนะจิตวราราม ก็อยู่ตำบลโนนคูนสมัยก่อนก็มาทางนี้นะครับเนี่ยเลี้ยวมาทางนี้มานี่ครับ แต่ก่อน
จากอุบลศรีสะเกษเหรอคะ
ครับ ก็แต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะจะต่ำครับต่ำก็มีเพิงเล็กๆอยู่นะเพิงเล็กๆศาลเล็กๆก็รอยขวดรอยน้ำรอยอะไรเต็มไปหมดละแต่ก่อนยังไม่เก็บเพราะใหม่ๆแค่อาทิตย์กว่าๆเองผมมา
อ๋อศาลเล็กๆใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ
อาทิตย์กว่า
อืม
ครับอาทิตย์กว่า
ตอนที่แม่เสียอาทิตย์กว่าๆอาจารย์ก็มา
ครับอาทิตย์กว่าๆครับมาครับมาเอาเลข
ๆผมมาเอาเลขเลย
งวดนั้นรู้สึกว่าจะถูกอยู่ครับ
ตอนนั้นได้
จะถูก2 ตัว ครับถูก2 ตัวงวดนั้น ก็บ้านนี่นะบ้านที่ว่าเราจะไปนี่แหละ บ้านไอ้น้องนางหลงนี่นะก็มากันมาที่นี่นะ มานั่งเอามาทำพิธีเอาก็ได้ครับ มาทำคืนนึงเต็มๆเลยมานั่งเอา
อืม
ช่วงนั้นไม่มีศาลไม่มีอะไร ก็มันทำสมาธิมาผ้าขาวมาปูมาขอครับก็เลขขึ้น ก็เห็นครับเห็นถูกช่วงนั้นถูก
อืม ค่ะ
2 ตัว
จ้ะ
งวดไปแล้วก็2 ตัว งวดนี้ไม่รู้จะ2 ตัวหรือ3 ตัว
ส่วนใหญ่ท่านจะให้สองตัว
<laughs> ก็ ครับก็มา2 เที่ยวแล้วถูกไป2 ตัว2 ตัวตลอดเลย ก็นั่นนะ
ตอนที่อาจารย์มาใหม่ๆตอนที่แม่เสียใหม่ๆมาเอานี่มาเอา ตัวเลขนี้มีเสียงอะไรบ้างไหมคะอาจารย์เพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่เลย
มันก็มีบ้าง ก็วังเวงอะครับ แต่ก่อนมันรถมันไม่วิ่งอย่างนี้มันมีเลนเดียวแต่ก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้ครับจำไม่ได้
มีเลนเดียว
นั่นนะพอ โอ้ไม่มีไฟหรอกแต่ก่อนไม่มีไฟ
ไม่มีไฟ
ครับไม่มีไฟมันเป็นทุ่งนาครับทุ่งนาทุ่งไร่แถวนี้มีต้นไม้ต้นอะไรขึ้นแต่ก่อน
รกไหมคะรกบ่
รกครับรกแต่ก่อนรกเป็นป่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรป่าละเมาะ <laughs> ป่าละเมาะเนี่ยเห้มือนกับอย่างนู้นน่ะนะอย่างนั้นนะครับ
โอ อ๋อยังนู่นเลย
ครับเนี่ยนะแบบนั้นน่ะ ก็มีรอยรถที่มันเกี่ยวลงมาเนี่ยนะก็เห็นหมดอ่ะแต่ก่อน
อ๋อเห็นหมด
เห็นร่องรอยอยู่เลยตอนนั้น
ครับเห็นยังเห็นร่องรอย
อ๋อร่องรอย
ขวดนงขวดน้ำอะไรมีหมดเห็นหมดทุกอย่างแต่ก่อนเห็น
อืม
แต่ก่อนอาจารย์ก็ชอบเสียงเพลงแม่นี่ด้วยเนาะ
ครับสมัยก่อนก็กำลังดังเนาะอะไรนะน้ำตาหล่นบนที่นอนนั่นนะครับก็โอ้ติดตามตลอดนะฟังนั่นนะเปิดถ้าใครไม่ได้ยินเสียงนี้ก็โอ้เชย
กำลังชอบเลย
<chuckles> เชยเลยอาจารย์
เชยมาก
<laughs> เชยนั่นนะเพราะเขาจะลงในโทรทัศน์ในวิทยุมีหมดนะ
<chuckles> ใช่ค่ะแต่ก่อนเนาะ
ครับ แกจะแต่งตัวเหมือนคนภูเขา นั่นนะเหมือนคนอีสานเนี่ยนะ
อืม อ๋อ
เหมือนที่ภาพมีอาจารย์ที่แต่ง
นั่นนะ ครับก็ไม่น่า
ส่วนมากมีแต่ภาพใหม่ๆข้างบนมีไหม
ข้างบน
นี่
นี่
โอ้นี่
นะครับนี่นะภาพนี้
อ๋อภาพข้างบนนี้เหรอวะ
ภาพ
นี่ข้างในเลยใช่ไหม
มีภาพนี้แหละก็มีครับ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ข้างหน้า
ข้างหน้าเลย
ครับภาพนู้นนี่ก็มีภาพนี้แหละนะเหมือนอย่างนี้
อ๋อเหมือนภาพนี้อ๋อ
ครับครับนั่นนะโบราณภาพอีสานเราเนี่ยนะอย่างนี้นะครับจะไม่เคย
เป็นภาพดี ไม่เคยเห็นตามทีวีโทร
ยังไม่เคยเห็นแม่ตัวจริงๆเออ
ครับเพิ่งเห็นในทีวีเนี่ยนะ ช่วงนั้นก็กำลังดังมากอะโอ้โหคนติดตามเยอะแต่ก่อนเนี่ยแถวบ้านถ้าเปิดให้เปิดเพลงนี้อยู่ไม่ได้ต้องเปิดเวลามีการละเล่นก็เปิดเพลงนี้
ค่ะดัง
ที่วัดนะครับ
ดังมากเลยค่ะ
<laughs> ดังดังครับดัง ดังมากเลย คนไหนก็
ก็สรุปเลขอาจารย์อะไรนะเมื่อกี้นี้จับได้
ครับ
เลข
221
221
3ตัว221
จับได้22สองครั้งเนาะ
ครับ
21
ครับ21
แล้วก็64
ครับครับ
เป็นเลขที่สวยมากดีครับนะ
ก็ขอให้ FC ติดตามขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็เอ็มนีเนาะแล้วก็
ค่ะอินดี้
แคนดี้ channel
ND Channel พวกนั้นนะก็ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆครับก็มีแนวทางที่ดีๆก็จะเอามาลงให้ทุกท่านได้ชมกันได้เห็นกันตรงไหนดีก็เอามาลงถ้าจะผิดจะถูกเราก็อีกอย่างหนึ่งครับก็ค่อย
ค่ะ
ติดตามไปเรื่อยๆครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้า
จ้ะ
ในโลกนี้นะขอให้ถูกกันทุกๆคนนะครับนั่นนะก็เอาไปพิจารณานะเลขที่ได้ตะกี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สาธ
ครับ
สาธุสาธุขอบคุณ
ุสาธุสาธุ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ